พ่อคันไหมเนี่ย
ไม่คันหรอกลูกแต่ว่ามันแน่นมากเลย
อ๋อ ว่าแต่ทำไมเย็บเลย
เขาต้องเย็บลูกมันถึงจะเข้าพอดีฟิตตัว
เย็บอย่างนั้นเลยเหรอ เพราะว่ามันรัดพุงพ่อจนมันหู พ่อต้องใส่หัวเราก็ต้องเดินไปอย่างนี้ ต้องเดินไปอย่างนี้นะ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการซ้อมอย่างเป็นทางการนะครับทีนี้รวมแล้วทั้งหมด10 วันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ย เอาเป็นว่าครึ่งหนึ่งเนี่ย5 วันแรกเนี่ย ประกอบไปด้วยความกลัวทั้งหมดแต่พอวันเวลาผ่านไปจนมาถึงวันนี้ความกลัวเริ่มหายไป พอความกลัวหายไปความกล้ามันก็มา พอความกล้ามามันก็แสดงได้อย่าง น่าจะเป็นธรรมชาติมากขึ้น ก็ต้องทำให้ดีครับ เพราะว่า ครูเขาก็ตั้งความหวังไว้เหมือนกัน มาทำก็ต้องทำให้ดี ถ้าคิดว่าดีก็ต้องกล้าทำ
เมื่อคิดมาดีก็ต้องกล้าทำ ไม่เคยมีใครที่มีเคราะห์ไม่เคยมีใครที่เลิศล้ำชนะหรือแพ้หรือเจ็บช้ำจง
พรุ่งนี้คือจะเล่นที่ศาลาเฉลิมกรุงแล้วมีเพื่อนหลายคนอยากดูแต่ไปไม่ได้ก็เลยขอพาครอบครัวมาเราก็เลยเปิดเลี้ยงกันซะเลยลูกเด็กเล็กแดงเต็มบ้านไปหมดเลยดีสนุกดี
คิดมาดีก็ต้องกล้าทำ ไม่เคยมีใครที่มีเคราะห์
เห็นได้เลยนะเหวี่ยงมาได้เลย
จำท่าได้หมดนะ
จำได้หมด
เห็นไหมพุงลดนะ
ไอ้ นิดหน่อย
แต่คืนนี้ไม่ต้องลุกขึ้นรำแล้วนะตี 2อ่ะ
ไม่
เดี๋ยวนอนเลย
ไม่เคยมีใครที่
สนับสนุนโดยโซดาสิงห์
ที่เลิกล้ำชนะตัวเองก็เพราะกล้าทำเราคนหัวใจสิง ชนะตัวเองก็เพราะกล้าทำเราคนหัวใจสิง
กลับมาชมภารกิจความกล้าของคุณดี้นิติพงษ์ห่อนาคกันต่อนะครับ
แม่ผมแล้วก็ต้องยอมรับว่าน้ำอดน้ำทนของคุณดี้นี่เหลือเกินจริงๆ
มาก
ครับตั้งแต่ซ้อมทำภารกิจเนี่ยเห็นล้มหลายครั้งแล้ว
ลงไปแผ่เนี่ยน้ำโอ้โหเพียบ
แต่ว่าทุกครั้งก็สามารถจะใช้ความกล้านั้นยืนหยัดขึ้นมาสู้ได้อีก
ครับอย่างที่เราได้พูดไว้นะครับว่าสิ่งใดที่คิดว่าดีต้องกล้าทำคุณดี้ได้แสดงความกล้าที่จะค้นหาทักษะความอดทนความสามารถอีกด้านหนึ่งของตัวเองและอีกอย่างที่แกอยากแสดงออกก็คือศิลปะไทยเป็นของคนไทยถ้าคนไทยทุกคนที่มีความตั้งใจเราทำได้เราสืบสานได้และเราควรจะอนุรักษ์ไว้ในฐานะที่เราคือเจ้าของครับ
ครับจะเป็นอย่างที่คุณดี้พูดหรือไม่
ครับ
ก็คงต้องติดตามดูกันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ไปเป็นกำลังใจให้คุณดี้เยอะๆครับ
ขลังมากตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 7 เคยแต่มาดูไม่เคยอยู่บนเวทีเลยเคยขึ้นคอนเสิร์ตมาหลายทีแล้วก็ ไม่รู้สึกขลังแบบนี้
เพื่อจะไปสู่วันนั้นก็ต้องเริ่มทำจากวันนี้เมื่อคิดมาดีก็ต้องกล้าทำ ไม่เคยมีใครที่มีพร้อมไม่เคยมีใครที่เลิศล้ำชนะหรือแพ้หรือเจ็บช้ำจงทำด้วยตัวเอง
อีกภายในประมาณ 10 นาทีจะได้ขึ้นไปบนเวทีแล้วเล่นจริง คนดูจริงอะไรจริง <laughs> ตื่นเต้นไหมก็มีนะครับไม่ตื่นเต้นซะเลยคงไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าก็มั่นใจ ก็สำรวจตัวเองทุกอย่างแล้ว เดี๋ยว 2 ทุ่มก็เสร็จครับ โอเคเดี๋ยวขอใช้สมาธิ
อย่างนี้เขาเรียกว่าเจ้าชู้ลิงหนุมานปกติตามเรื่องเนี่ยเมีย6ลูก2นะฮะ <laughs> เมื่อกี้เจ้าชู้ลิงนะฮะต่อไปท่านจะได้พบกับเจ้าชู้ยักษ์คนที่มากล้าทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยเลยนะครับคือพี่ดี้นิติพงษ์ห่อนาคนะครับผมวันนี้นะครับ โอ้โห กองเชียร์กองเชียร์นะครับ พร้อมที่จะชม บทบาทเจ้าชู้ยักษ์จากผู้กล้าของเรานะครับคือพี่ดี้นิติพงษ์ห่อนาคครับเชิญชมการแสดงโขนตอนนางลอยได้ครับ
เอ่ยองค์ท้าวทศพัก เอ่ยยักษ์สาง เอ่ยอสุรี รีบมารับ เอ่ยทับไว้ เอ่ยน้อยหรืองามเอ่ยนักหนา เอ่ยน่ารักใคร เอ่ย